เลยที่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าคนแก่หรือว่าลูกปลาหนาผมก็ก็ประคุณออกมาครับ แต่ผมจะมีแรง สู้ต่อไป เพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่ผมนี่มาผมไม่ได้ปลอดเลยครับจริงๆตัวผมก็ไม่ได้มามากมาย แต่ที่ผมผมนี้ เพราะผมอยากให้รู้ว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมทำหนังสือซึ่งกระทรวงยุติธรรม ไปไล่ฉบับมากมายเลยแต่ก็ไม่เคยได้มีการตอบรับ ผมตั้งว่าคดีผมเนี่ย ผมหนึ่งเดียวครับแต่ไม่ได้รับการประกันตัว พี่น้องเนี่ยว่าความยุติธรรมยังไง อัยการบอย หรืออัยการพงศ์ไปนะครับ จาติกจันแก้ว ที่รุดจันแก้วครับและดาบ แนวจัดเบก ส่งมิตร ประธานติ้ง ชมใจหนุนเกลี้ยง และพอจะรวด เขาได้รับการประกันตัวอย่างนั้นตั้งไม่ไม่ฟ้องครับตั้งดีเดียเป็นผู้วางเป็น วันนี้ผมยอมรับความจริงกับพี่น้อง ทุกทุกคน ว่า วันนั้นอัยการบอยเป็นคนโต้ใจรับประทานทิ้งตัวผม ให้ผมไปช่วยว่า ลั่นก็ ทุกคนเอาทุกอาโอม แต่ผมไปผมเล่นแล้วว่านึกในใจว่าน่าไปตำรวจก่อนแล้วไม่แจ้งตำรวจ ก็ว่าจะแจ้งเลยเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับเขารู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาเสพติดเราจะรู้การยาเสพติด แต่โลกการพุ่งเข้าไปไปอุ้มบอกไม่ใช่ตำรวจเป็นจุดเป็นจุดแน่นอนให้ผมไป คือแค่แรกแค่หลังผมไปกับเจอผมไป ไปถึงเจอตำรวจกับทีนี้ ไอ้การพุ่งไปเป็นคนใจผมผมไปกับไอ้การบอย ประธานติ้งนั้นเป็นโตมาพอนี่มาพลิกแค่ผมว่าผมเรื่องยาเสพติดผมไม่เคยโต้คดียาเสพติดแม้แต่สักคดีเดียวครับและไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด และยาเสพติดที่ว่าพบที่ว่า ตำรวจขึ้นมาจุดประทานครับยาเสพติดก็เกี่ยวมาอย่างของผมครับ ชวนดีๆเลยครับ แต่ตำรวจไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวีด้ามันผมโดยเฉพาะเลยครับ ไปถึงก็ยิงได้ผมเลยแต่ก็ยิงเห็นเข็มเจ็ดเก้าสิบว่าหักกับที่ผมนับได้ พี่น้องชาวไทยเล่ต้าว่าตำรวจ เป็นแบบนี้เป็นโจรนี่ว่าตอนแรกตั้งใจมาฆ่าแล้ว แต่ผมไม่กล้ากับตั้มเลยคนเดียววิ่งได้เลยกับตีนผม ผมตื้อแล้วผมยิงตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง เพราะผมผมไม่ได้ เป็นศัตรูเขาเขามีลูกมีมีเมียมีครอบครัว ตั้งก็เลยได้เลยกับคนเดียวยับตั้งต้นไม้แต่วิ่งผมเลย ที่ผมอยากให้พี่น้องจะได้ครับวันนี้ว่ากระทรวงยุติธรรม ความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริง ช่วยเอาอัยการบอย จ่าติ๊กจ่ามิตร ประธานติ้งบอกว่าจะก็ไปดำเนินคดีเดี๋ยวผมจะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับ